นำเสนอตอน ปอบร้ายแฝงร่างแม่ เรื่องราวจะเป็นจั่งใด ก็ไปติดตามรับชมกันได้เลย ก่อนไปรับฟังก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กันแหน่เด้อ
เรื่องเล่า เงาปอบ ในเฮือนเฮา ข้อยจำได้ดี ตอนนั้นข้อยอายุได้แค่ 15 ปี เป็นวัยที่ยังบ่ฮู้จักโลกหลาย ได้แต่เชื่อพ่อ เชื่อแม่ และกลัวในสิ่งที่มองบ่เห็น บ้านเฮาอยู่ท้ายหมู่บ้าน ติดป่ากับห้วย มีแต่ลมหนาวกับเสียงหมาหอนยามค่ำ ตั้งแต่ข้อยเกิดมา แม่เป็นคนใจดี ชอบทำบุญ ชอบช่วยคน บ่เคยคิดร้ายใส่ผู้ใด แต่วันหนึ่ง ทุกอย่างในเฮือนเฮาก็เริ่มเปลี่ยนไป แรกๆ แม่ก็ป่วย ไข้ขึ้นๆ ลงๆ สามมื้อดี สี่มื้อไข้ หมออนามัยก็พาไปแล้ว หมอเมืองก็พาไปหาแล้ว ยากินก็กินแล้ว แต่บ่เคยหายขาด กลางคืน แม่สิหนาวสั่น ตาเหลือก เสียงเปลี่ยน บางคืนแม่สิลุกขึ้นนั่งเอง แล้วหัวเราะเบาๆ ในลำคอ เสียงนั้นบ่แม่นเสียงแม่ มันอยู่ใกล้แล้ว แม่เว้าเสียงแหบ ทั้งที่ในเฮือนมีแค่ข้อยกับแม่ ข้อยยืนตั๋วแข็ง ขนลุกตั้งแต่คอจนฮอดส้นตีน หลังจากคืนนั้น แม่เริ่มถืกผีเข้า เข้าออกคือคนมาเยี่ยม บ่มีไผคุมได้ บางคืน แม่สิคลาน เล็บจิกพื้นไม้ดังแกรกแกรก ตาแดงเหมือนคนอดนอนหลายปี ปากสิขอแต่ของคาว บางเทื่อสิถามหาของต้องห้าม ของที่คนเป็นบ่ควรอยาก หมอผีมาหลายคน สวดจนเสียงแหบ ผูกสายสิญจน์จนข้อมือแม่แดง แต่ผีมันก็หัวเราะ มันเว้าว่า มึงไล่กูบ่ได้ เฮือนนี่กูอยู่แล้ว ชาวบ้านเริ่มกลัว เริ่มนินทา บอกว่าแม่เฮาเป็นปอบ บางคนบ่กล้าเดินผ่านหน้าบ้าน บางคนสั่งลูกบ่ให้มาเล่นนำข้อย ข้อยเป็นแค่เด็กอายุ 15 ปี ได้แต่นั่งกอดเข่า ฟังเสียงแม่ร้อง ฟังเสียงคนในร่างแม่ด่า หัวใจมันปวดจนบ่ฮู้สิร้องจั่งใด หลายปีผ่านไป ผีมันก็ยังมา มาแบบบ่เลือกเวลา บางเทื่อแม่ฟื้นขึ้นมาก็ร้องไห้ ถามข้อยว่า
แม่ไปเฮ็ดหยังไว้ลูกเอ้ย แม่จำบ่ได้ ข้อยได้แต่โกหก บอกว่าแม่แค่ป่วย ทั้งที่ในใจข้อยฮู้ดี แม่กำลังถูกทรมานโดยสิ่งที่บ่มีไผมองเห็น จนข้อยอายุ 25 ปี
ผ่านทั้งคำดูถูก ผ่านทั้งความสิ้นหวัง ข้อยเริ่มหาที่พึ่งใหม่ ข้อยไปบูชาท้าวเวสสุวรรณ ที่ข้อยเลยศึกษาการรักษา หาทุกวิถีทาง และก็เชื่อว่าแม่ต้องหายขาด บวกกับความฝันที่มีพระองค์หนึ่งมาบอก เลยตัดสินใจเอามาตั้งไว้ในเรือน บอกกล่าวด้วยหัวใจลูก คืนแรกที่ตั้ง ลมในเรือนมันนิ่งผิดปกติ
แม่หลับยาว บ่สะดุ้ง บ่ละเมอ คืนที่สอง แม่ลุกขึ้นมากราบ ทั้งที่ปกติแม่บ่เคยทำ คืนที่สาม แม่ยิ้ม ยิ้มแบบที่ข้อยบ่เห็นมาหลายปี ตั้งแต่นั้นมา ผีบ่เคยกลับมาอีก ไข้บ่เคยถามหา เสียงหัวเราะแปลกๆ บ่มีอีกเลย ชาวบ้านที่เคยบ่เชื่อ พอเห็นกับตา เขาก็เงียบ บางคนก็มากราบ มาขอโทษ
แต่แผลในใจข้อยมันยังอยู่ เพราะข้อยจำได้ทุกคืนที่ข้อยนั่งฟังแม่ร้องโดยช่วยหยังบ่ได้ เรื่องนี้ข้อยเล่าบ่ได้ให้ไผกลัว แต่อยากให้ฮู้ว่า ผีที่น่ากลัวที่สุดบ่แม่นผีในป่า แต่มันคือผีที่มาเอาคนที่เฮารักไปทรมานต่อหน้าต่อตาเฮา เรื่องราวในแต่ละครั้งที่ผีเข้าสิง ข้อยจดจำบ่มีวันลืม
คืนนั้นฝนตกพรำๆ ลมพัดใส่ฝาเรือนดังปึ้งปึ้ง ตะเกียงเจ้าพายุส่องแสงวูบวาบ ข้อยนั่งเฝ้าแม่อยู่ปลายเสื่อ แม่บ่นว่าเมื่อย ว่าแน่นอก มือกุมหัวแน่น เหงื่อไหลทั้งที่อากาศหนาว จู่ๆ แม่ก็หยุดเว้า เทิงเรือนเงียบจนน่ากลัว มีแต่เสียงฝนหยดลงสังกะสี แม่ค่อยๆ เงยหน้าขึ้น
ตาขาวขึ้นจนเห็นแต่ตาดำจางๆ ริมฝีปากสั่น ฟันกระทบกันดังกึกกึก อื้อ อื้อ เสียงมันออกมาจากคอ บ่ชัดว่าเป็นคำ คือคนกำลังสำลักลมหายใจ ข้อยเรียก แม่ แม่เป็นหยัง แม่บ่ตอบ แต่ร่างแม่เริ่มเกร็ง หลังแอ่น แขนงอผิดธรรมชาติ นิ้วมือหงิกเหมือนเล็บสัตว์ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น
เสียงนั่นบ่แม่นเสียงแม่ มันต่ำ แหบ และเย็น มึงอย่าเรียกมันว่าแม่ มันบ่แม่นแม่มึงแล้ว ข้อยขนลุกซู่ น้ำตาไหลโดยบ่ฮู้โต แม่ลุกขึ้นทั้งที่ปกติเจ็บขา ลุกแบบบ่ใช้มือพยุง หัวหมุนกรึกๆ เหมือนคอมันสิหัก ปากแม่ยิ้ม แต่เป็นยิ้มที่บ่มีความเป็นคน ฟันเหลือง น้ำลายไหลยืด มันก้าวเข้ามาใกล้ข้อย กลิ่นคาวออกจากปาก คือกลิ่นของเนื้อดิบที่บูด กูหิว มึงมีหยังให้กูกินบ่ ข้อยถอยหลังจนหลังชนฝา ขาอ่อน เสียงบ่ยอมออก แม่ หรือสิ่งที่อยู่ในแม่ เอามือจิกพื้นไม้ เล็บขูดดังแกรกกอก ไม้เป็นรอยลึก จู่ๆ มันก็กรีดร้อง เสียงแหลมจนแก้วหูสิแตก อย่าเอาแสงมาใกล้กู ตะเกียงเจ้าพายุสั่น ไฟวูบเกือบดับ ร่างแม่ล้มลงดิน หัวกระแทกพื้นตรึ้งตึ้ง แต่บ่มีเลือด มันหัว หัวทั้งที่แม่กำลังร้องไห้ ร่างนี่อุ่นดี กูอยู่มาโดนแล้ว มึงไล่กูบ่ได้ดอก เสียงแม่แทรกขึ้นมาเบาๆ เหมือนคนจมน้ำ ลูก ช่วยแม่แน่ แล้วเสียงนั่นก็หายไป ถืกเสียงหัวเราะของผีทับ อยู่ดีๆ แม่ก็นิ่ง นอนเหยียด ตาเปิดค้าง บ่กระพริบ ข้อยคิดว่าแม่ตายแล้ว หัวใจข้อยแทบหยุดเต้น ผ่านไปบ่ฮอดอึดใจ แม่หายใจแรง เหมือนคนเพิ่งฟื้นจากฝันร้าย ตาหลับ น้ำตาไหล ปากพึมพำ มันกลับมาอีกแล้ว คืนนั้น ข้อยนั่งเฝ้าแม่จนฟ้าสาง มือจับมือแม่แน่น กลัวว่าถ้าปล่อย ผีมันสิกลับมาเอาแม่ไปอีก และฉากแบบนี้มันเกิดซ้ำ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอด 10 ปีเต็ม จนหัวใจเด็กคนหนึ่งแก่เกินวัยไปแล้ว เรื่องราวก็จบลงส่ำนี้ ขอบใจที่รับฟังจนจบเด้อ